สวัสดีครับพี่พี่สองสามสี่บารมีบอนสองสามสี่บารมีบอนมีสมบัติสีสวยๆมาแบ่งปันจ้าวันนี้ก็ค่าจะส่งไปรษณีย์นะครับผมหนึ่งต้นสองต้นห้าสิบบาทเนาะสามต้นจะส่งให้ฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะครับผมสนใจโทรหรือ add ไลน์ได้เลยครับผมศูนย์หกสี่เก้าสามหนึ่งศูนย์เก้าเก้าเจ็ดเบอร์โทรด้านล่างนี่จ้ะเดี๋ยวมีออเดอร์สาวสุดสวยสวยสุดน้องก้อยรับสายครับผมบอนด่างบอนป้ายบอนเก่าบอนใหม่บอนแร่สวยๆครับพี่นึกถึงบอนสีสวยนึกถึงสองสามสี่บารมีบอนหันแนวเริ่มกันที่ต้นนี้ครับพี่อ่าแม่ฟ้าหลวงแม่ฟ้าหลวงนี่เลยเฉดสีนี่คือหลากหลายมากครับพี่ ขาวชมพูออกเหลืองทองนะครับผมตอนนี้เป็นไม้หน่อนะไม้หน่อสวยๆเลยครับพี่ฟูฟูกระถาง ห้าจุดห้า เอาไปอัพได้เลยครับพี่แม่ฟ้าหลวงไม้หน่อต้นนี้สามร้อยบาทครับผมสวยๆเลยต้นนี้หลากหลายสีสันครับพี่ไม้หน่อแม่ฟ้าหลวงสามร้อยบาทจ้ะงามๆเลยไม้หน่อต้นนี้เนาะอาไซส์นี้ครับพี่ต้นใหญ่ อ่าปีศาจแดงปีศาจแดงอันนี้คือหน้าดำแดงสวยๆครับพี่ไซส์ใหญ่นะไซส์ใหญ่นะพี่กระถาง ห้าจุดห้า นี่คือไม่ต้องพูดถึงครับพี่อุ้มลงสิบได้เลยนี่เลยหน้าดำแดงสวยๆปีศาจแดงไซส์ใหญ่ต้นนี้ขอห้าร้อยบาทครับผมกลมๆครับพี่ห้าร้อยบาทถ้วนปีศาจแดงใหญ่นี่เลยครับผมสวยๆหน้าดำแดงตัดกันสวยเข้มปัดเลยต้นนี้ครับพี่นี่เลยไซส์ใหญ่เนาะอัพลงสิบเลยอัพลงสิบเลยหน้าสวยเข้มๆปีศาจแดงจ้า เก้าทับครับพี่หน้าแดงๆด่างแดงๆเก้าทับด่างแดงต้นนี้หนึ่งร้อยบาทครับผม ห้าจุดห้า พี่เก้าทับหนึ่งร้อยบาทดารานพรัตน์ครับผมป้ายสวยๆเลยหนึ่งร้อยบาทเช่นกันจ้าดารานพรัตน์แฮมดารานพรัตน์อ่ะถูกแล้วครับผม หลวงตาเมืองต้นนี้สวยแจ่มอีกแล้วหลอดใหม่ไม่ต้องพูดถึงครับพี่นี่เลยด่างม้วนต้นออกมาเลยเนาะเห็นด่างตั้งแต่ ตอนเป็นหลอดเลยหนึ่งร้อยบาทครับผมหลวงตาเมืองต้นนี้นี่ฮาฟครึ่งเลยใบนี้ร้อยเดียวจ้ะหลวงตาเมืองเพชรจอมทองสวยๆเอาไปร้อยเดียวครับพี่หนึ่งร้อยบาทจ้ะเพชรจอมทองนี่เลยเขียวเปิดหน้ากัดชมพูมาแล้วเรียบร้อยแล้วเนาะหนึ่งร้อยบาทเพชรจอมทอง ต้นนี้ราศีมีนครับผมเป็นหน้าดั้งเดิมนะพี่หน้าด่างชมพูนะ original ครับผมหนึ่งร้อยบาทกับราศีมีน ต้นนี้ครับผมนี่เลยจ้ะร้อยเดียวร้อยเดียวจัดไป สวยๆครับผม ปราสาทเพชรครับพี่แดงๆต้นนี้นี่เลยต้นนี้ขอหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับพี่ปราสาทเพชรขอความแดงนี้เลยจ้ะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทปราสาทเพชรแดงเยอะร้อยห้าสิบครับพี่ถ้าแดงน้อยเจอให้เดี๋ยวขึ้นร้อยเดียวอ่าต้นนี้แดงเยอะขอร้อยห้าสิบครับพี่ปราสาทเพชร ห้าจุดห้า นิ้ว สวยๆแดงๆแจ่มแจ่ม ส่วนต้นนี้ไม้แรไม้ใหม่ชื่อว่า Pink Ultimate นะพี่กระถาง ห้าจุดห้า เนี่ยเนาะเทียบจากฝ่ามือผมมาแล้วกันเนาะนี่เลยความใหญ่ความโตของเขาไซส์ประมาณเทียบฝ่ามือสามร้อยห้าสิบบาทครับพี่ไม้ใหม่ Pink Ultimate ต้นที่หนึ่งครับพี่สามร้อยห้าสิบบาทสวยๆเลยราคาดีงาม ไอ้สักหนึ่งต้น Pink Ultimate ครับพี่ สามร้อยห้าสิบบาทต้นที่สองครับผมต้นที่สองต้นที่สองนี่เลยสวยๆต้นนี้ก็สวยนะเนี่ยต้นนี้ต้นนี้ต้นนี้เนี่ยนี่ต้นนี้ครับพี่ Pink Ultimate สามร้อยห้าสิบบาทต้นที่สามครับพี่หนึ่งสองสามเลือกได้เลย Pink Ultimate หวานหวานฉ่ำๆครับผมอ่ะถัดมาเป็น ต้นนี้เป็นลูกไม้ครับพี่ลูกไม้ผ่าลูกไม้ด่างหน้าชมพูสวยหวานหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับพี่นี่เลยจ้ะสวยหวานหวานหนึ่งร้อยห้าสิบบาทฮาฟครึ่งฮาฟครึ่งลูกไม้ชมพูหน้าหวานแล้วก็มีกัดเม็ดชมพูมาอีกชั้นหนึ่งเนาะนี่เลยจ้ะสวยๆส่วนต้นนี้เป็นณเมืองนนท์หน้าแผงนะครับพี่หน้าแผงนะครับหน้าแผงหน้าแผงณเมืองนนท์หนึ่งร้อยบาทจ้ะหน้าแผงด่างสวยๆต้นนี้ร้อยเดียวครับพี่ณเมืองนนท์หน้าแผงและ อ่า สีเลือกงามสีเลือกงามนี่เลยครับพี่เปิดด่างเหลืองมาแล้วสวยๆครับพี่ส่วนเม็ดสีหน้าแดงนะถ้าใครเคยเห็นตอนโตเขาจะมาตอนโตนะพี่เนาะสำหรับสีเลือกงามนะครับผมต้นนี้หนึ่งร้อยบาทจ้ะ ห้าจุดห้า นิ้วไปเลยสีเลือกงามสวยๆ เศรษฐีพันล้านครับพี่เศรษฐีพันล้านจัดไปครับพี่หนึ่งร้อยบาทครับพี่ด่างสวยๆด่างทุกใบไม่มีหลุดครับพี่เศรษฐีพันล้านหนึ่งร้อยบาทและต้นนี้น้องโวโวเคโนกระถาง ห้าจุดห้า นิ้วครับพี่ไซส์นี้ด่างสวยหนึ่งร้อยบาทจ้ะโวเคโน สวยๆร้อยเดียวจ้ะร้อยเดียว นี่เลยแล้วก็มีเจ้าสาวนะครับพี่เจ้าสาวเจ้าสาวด่างสวยครับพี่อ่าไปหาเจ้าบ่าวเอาละกันไปหาเจ้าบ่าวเอาหนึ่งร้อยบาทครับพี่เจ้าสาวนี่เลยหน้าป้ายชมพูมาแล้วสวยๆครับพี่รอดใหม่มาแล้วรอดใหม่มาแล้วเจ้าสาว อาเจออีกขึ้นอีกดาราดารานพรัตน์หนึ่งร้อยบาทต้นนี้เป็นต้นที่สองนะครับพี่ดารานพรัตน์ หนึ่งร้อยบาทต้นที่สองนะครับผมต้นที่สองเนาะ ต้นนี้อ่า รัตนรุ่งเรืองครับพี่รัตนรุ่งเรืองสวยๆเลยหนึ่งร้อยบาทครับผมรัตนรุ่งเรืองด่างแจ่มแจ่มต้นนี้นี่เลยสวยๆอนาคตไกลแน่นอนจ้ะ แล้วก็มีโอ้หญิงอ่าท้อฝันท้อฝันแต่ว่าอันนี้ปลูกรวมนะพี่มีสองต้นในกระถางนะแพ็คคู่เลยกระถางนี้หนึ่งร้อยบาทครับพี่องค์หญิงทอฝันได้ไปสองต้นเลยตีซะว่าต้นละห้าสิบบาทแล้วกันเฉลี่ยเฉลี่ยนะพี่เนาะองค์หญิงทอฝันต้นนี้สวยๆแล้วก็ อ่า ชมพูพานครองเมืองโอ้โหไม้ตัวนี้ผมไม่ได้ขายนะผมผมนึกชื่ออยู่ <laughs> ชมพูพานครองเมืองนี่เลยครับพี่เขาจะเป็นชมพูป้ายเขียวเนาะแจ่มๆสวยๆต้นนี้ อ่ามีกี่ต้นอ่าเหมือนเดี๋ยวอ๋อปลูกรวมเหรอสองต้นครับพี่มี เหมือนมีสองต้นในกระถางสองต้นในกระถางชมพูพาน ครองเมืองเนาะหนึ่งร้อยบาทแล้วกันครับพี่หนึ่งร้อยบาทสวยๆเลยสองต้นในกระถางเลยชมพูพาน ครองเมืองครับผม ส่วนต้นนี้เป็นลูกไม้ผ่านะพี่เป็นบอนกาบด่างอ่าเป็นลูกไม้ด่างมีแข้งมีแข้งนี่เขาเป็นอยู่ในจัดในตระกูลบอนกาบเป็นลูกไม้นะพี่ลูกไม้ด่างเนาะนี่เลยพื้นใบออกเข้มๆแล้วก็ด่างชมพูตัดมานะครับผมต้นนี้ขอหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับพี่ลูกไม้กาบด่างลูกไม้กาบด่างหนึ่งร้อยห้าสิบบาท สวยๆเลยจ้ะต้นนี้เนาะ อ่า ถัดไปด้านในด้านในผมขออนุญาตเอื้อมนะพี่นี่จากต้นนี้เพชรพระนครครับพี่เพชรพระนครด่างสวยๆร้อยเดียวครับพี่หนึ่งร้อยบาทสวยๆเพชรพระนครจ้าและดารานพรัตน์เจออีกต้นครับพี่หนึ่งร้อยบาทต้นที่สามจ้ะดารานพรัตน์หนึ่งร้อยบาทกระถาง ห้าจุดห้า นิ้วต้นที่สาม มาทางด้านนี้อ่า เดี๋ยวนะดาราผมขึ้นไปสามใช่ไหมต้นต้นนี้ผมขึ้นไปยังนะพี่ขึ้นไปยังขึ้นไปยังยังเนาะยังเนาะอ่ะดาราหนึ่งร้อยบาทต้นที่สี่ครับพี่ แหมเจอแล้วมันมันหน้าหน้าหน้าเขาสวยครับพี่ไม่ขึ้นก็ไม่ได้เนาะอ่ะดารานพรัตน์หนึ่งร้อยบาทต้นที่สี่ครับพี่ป้ายสวยป้ายลึกเช่นกันจ้ะเมืองนครซุมเมืองนครซุมหรือเมืองนครชุมอันเดียวกันหันแนวหนึ่งร้อยบาทครับพี่หนึ่งร้อยบาทจ้ะหลอดใหม่มาแล้วนี่เลยจ้ะหน้าเข้มๆสวยๆเมืองนครซุมหนึ่งร้อยบาทครับผม ปราสาทเพชรครับพี่ปราสาทเพชรอ่ะเจอแล้วอันนี้ต้นนี้เอาร้อยเดียวปราสาทเพชรก่อนหน้านี้คือแดงเข้มอันนี้แดง drop ลงมาครับพี่แดง drop ลงมาน้องขอร้อยเดียวหนึ่งร้อยบาทปราสาทเพชรนะพี่เนาะ อ่าเลือกได้เลือกได้ไงคือจะเอาแดงเข้มร้อยห้าสิบหรือจะเอาแดงแดงอ่อนแดงน้อยร้อยเดียวเลือกได้เลือกได้ครับพี่ส่วนต้นนี้อันนี้เป็นลูกไม้นะพี่เป็นลูกไม้ผ่าลูกไม้ด่าง เขาจะทรงมีแข้งครับพี่ผมมีต้นเดียวแค่เคี่ยวได้ต้นเดียวยังไม่มีจำนวนนะครับนี่ถ้าได้ก็ได้ต้นนี้แหละต้นเดียวเนี่ยเขาจะด่างเฉดสีประมาณนี้คือพื้นใบเขียวนะพี่เนาะแล้วจะดูใบนี้ดิจัดจ้านเลย ออกแดงตัดเหลืองครับพี่สวยๆอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูฟอร์มเต็มผมยกออกมากันดีกว่าเนี่ยเจอแดดก็ประมาณนี้ครับพี่เนาะ สวยไหมสวยไหมต้นนี้ขอสองร้อยห้าสิบครับพี่เป็น ลูกไม้ด่างอ่าสองร้อยห้าสิบแล้วกันครับพี่ลูกไม้ด่างมีมีต้นเดียวเป็นต้นแคะเขี้ยวมาต้นเดียวยังไม่มีจำนวนนะครับพี่ยังไม่ได้ผ่าเลยเนาะอันนี้แคะเขี้ยวต้นแม่มาได้ต้นเดียวสองร้อยห้าสิบบาทครับพี่ใครชอบแบบสีสันทรงใบแบบนี้ก็จัดเลยมีต้นเดียวนะครับผมสำหรับต้นนี้เนาะ ดารามีดาราใหญ่ครับพี่ไม้หน่อไม้หน่อไม้หน่อต้นนี้ดารานพรัตน์ใหญ่ไม้หน่ออันนี้ขอความเป็นหน่อสักหน่อยครับพี่แล้วก็ไซส์ใหญ่ด้วยกระถาง ห้าจุดห้า ล้นหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับพี่ดารานพรัตน์ใครที่อ่าไม่ชอบเลี้ยงไม้เล็กยกต้นนี้ไปครับพี่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทสวยคุ้มไม้หน่อด้วยป้ายสวยๆดารานพรัตน์จ้า แรในตำนานครับพี่ตำนานที่ยังสวยอยู่ต้นนี้ด่างแจ่มๆเลยเพชรเจ็ดสีครับผมนี่เลยเพชรเจ็ดสีเพชรเจ็ดสีนี่แหละใบใหม่ล่าสุดเป็นไงล่ะไซส์นี้ฟอร์มนี้กระถาง ห้าจุดห้า ครับพี่ต้นโตๆหนึ่งร้อยบาทครับพี่เพชรเจ็ดสีเพชรเจ็ดสีอ่ะต้นที่หนึ่งแล้วกันต้นที่หนึ่งมีวางอยู่ด้วยกันข้างๆนี้นะครับผมและต้นนี้เพชรเจ็ดสีต้นที่สองครับพี่หนึ่งร้อยบาทหลอดไม่ต้องพูดถึงครับพี่นี่เลยด่างแน่แม่จ๋าออกมาแล้วครับผมโอแวโอแวหนึ่งร้อยบาทต้นที่สองเพชรเจ็ดสีสวยๆเลยจ้า เพชรพระนครต้นนี้เจออีกหนึ่งต้นครับพี่ต้นนี้เพชรพระนครหนึ่งร้อยบาทต้นที่สองเนาะสวยๆแจ่มๆเลยต้นนี้ครับผมและต้นนี้เอาไปเลี้ยงต่อเอาครับผมนี่เลย อ่า <laughs> เดี๋ยวนะตาชื่อเขียวเหลืองเลมอนเออจะมาสะดุดชื่ออะไรตอนนี้ล่ะเขียวเหลืองเลมอนต้นนี้ขอหนึ่งร้อยห้าสิบครับพี่ฟอร์มนี้ ห้าจุดห้า นะ ใหญ่ๆใหญ่ๆปกติผมขายอยู่สองร้อยแหละอันนี้คือไซส์ drop ลงมาหน่อยหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับพี่แต่ก็ไม่เล็กก็แหละกระถาง ห้าจุดห้า นี่คือ กำลังจะฟูแล้วกำลังจะฟูเขียวเหลืองเลมอนนี่เลยไม้ผ่าของทั้งสวนครับพี่ลงไม้ผ่าทั้งสวนเนาะฝากไว้ด้วยหนึ่งร้อยห้าสิบบาท สวยๆ ด้านข้างกันนี้ผมเจออีกหนึ่งต้น Pink Ultimate ครับพี่กระถาง ห้าจุดห้า สามร้อยห้าสิบบาทต้นที่สี่เนาะเหมือนขึ้นไปก่อนหน้านี้แล้วสามต้นต้นนี้ต้นที่สี่จะสามร้อยห้าสิบบาท Pink Ultimate ครับผม สวยแน่แม่จ๋าและต้นนี้ครับผมแสงทองคำด่างเหลืองทองอลามแท้เลตำลึงมาแล้วครับผมพื้นใบเขียวด่างเหลืองทอง เม็ดสีพี่ดูเริ่มมาแล้วสำหรับใครยังไม่เคยเห็นตอนโตผมขึ้นรูปตอนโตให้ดูแล้วกันสำหรับแสงทองคำเป็นไม้ที่สวยมากนะสำหรับส่วนตัวผมคิดว่าไม้ต้นนี้สวยมากครับพี่ถ้าเลี้ยงจนใหญ่เต็มฟอร์มแล้วกัดแดงเต็มเนาะสำหรับแสงทองคำต้นนี้ขอสามร้อยบาทครับพี่แสงทองคำให้เลือกดีกว่าต้นนี้ต้นที่หนึ่งแล้วกันเนาะสามร้อยบาทต้นที่หนึ่งกระถาง ห้าจุดห้า แสงทองคำครับพี่สามร้อยบาทต้นที่สองต้นนี้ครับผม นี่เลยคือขอให้เขาด่างมาก่อนครับพี่ขอให้เขาด่างเหลืองมาก่อนเดี๋ยวเขาจะกัดแดงตอนโตคล้ายๆพวกสีเลือกงามเลยคือจะกัดเม็ดกัดหน้าแดงมาตอนโตนะครับผมต้นนี้เนาะต้นที่สอง และต้นนี้แสงทองคำสามร้อยบาทต้นที่สามครับพี่ด่างทุกต้นนะพี่นี่เลยแล้วก็ด่างทุกใบแล้วก็หลอดใหม่มาแล้วครับผมนี่เลยแสงทองคำสามร้อยบาทต้นที่สาม สมพานคงครับพี่สมพานคงไม้หายากอีกหนึ่งต้นหายากหมายถึงว่าหายากฟอร์มขนาดนี้นะพี่ส่วนมากจะเลี้ยงกันแล้วแบบ อ่าไม่โตหรือว่าผ่ามากับใบเยี่ยก็ไม่ไปไหนนะพี่แต่อันนี้คือฟอร์มนี้โอเคแล้วผมยกให้ดูกระถางหกนิ้วครับพี่นี่เลยครับพี่ป้ายแดงสวยแจ่มด้านข้างจ้ะสมพานคงสามร้อยบาทครับพี่อ่ะต้นที่หนึ่งแล้วกันมีให้เลือกกันตรงนี้ครับผมนี่นี่มีอีกก็ขึ้นอีกเอาให้เลือกเนาะสามร้อยบาทต้นที่หนึ่งสมพานคงกระถางหกนิ้วเขียวตัดแดงสวยๆเลย สมพานคงสามร้อยบาทต้นที่สองครับผมนี่เลยกระถางหกนิ้วเช่นกันครับพี่กระถางนิ้วเช่นกันสมพานคงสามร้อยบาทต้นที่สองและด้านในเลยครับผมนี่เลยชิดในเลยจ้าชิดในสมพานคงสามร้อยบาท ต้นที่สามครับผมสวยๆเลยจ้าหนึ่งสองสามเลือกได้เลย อ่าด้านข้างกันนี้เพชรยอดปราสาทครับพี่กัดสีแดงสวยแล้วเรียบร้อยเรียบร้อยนี่เลยเพชรยอดปราสาทฟอร์มใหญ่ๆครับผมหนึ่งร้อยบาทละกันจ้ะหนึ่งร้อยบาทเพชรยอดปราสาทนะครับผมและด้านข้างกันนี่มีใบม้วนต้นออกมาแล้วเรียบร้อยครับผมต้นนี้กระถาง ห้าจุดห้า ไซส์ใหญ่ฟอร์มโตครับผมคุณหญิงทองม้วนนะพี่ร้อยเดียวร้อยเดียวร้อยเดียวหนึ่งร้อยบาทครับผมคุณหญิงทองม้วนหน้าหวานๆเลย ต้นแท้รับชนมือเจ้าของสิทธิ์เจ้าของไม้ครับพี่หนุมานเผาโรงกาต้นแท้อาจารย์เสริมนะครับผมนี่เลยอันนี้ผมอุ้มลงกระถางแปดนิ้วให้เรียบร้อยแล้วนี่เลยเป็นไม้ไซส์ใหญ่นะพี่กระถางแปดนิ้วเบิ่มเบิ่มเลยนี่เลยคือเล็กๆอ่ะเขาจะเขาจะกัดเขาพื้นพื้นไม้เขาจะแดงมาก่อนแล้วเขาจะมานี่เลยครับพี่ไร่ดำๆตอนโตก็คืออารมณ์แบบว่ากัดดำเหมือนเขม่าเขาจะเรียกกันว่าในภาษาบอนเขาจะเรียกกันว่ามันจะเป็นเหมือนรอยไหม้เขม่าเขม่าควันไฟครับพี่นี่เห็นไหม จะดำจะดำตัดแดงมานี่เลยดำๆนี่คือมาที่หลังนะพี่เนาะ เขาจะมาตอนโตนี่เลยก็คือมันไซส์นี้แหละฟองแปดนิ้วล้นๆหนุมานเผาโรงกาครับผมต้นนี้แบ่งต้นนี้ไซส์นี้เลยครับพี่สี่ร้อยห้าสิบบาทจ้ะนี่เลยครับผมหน้าดำแดงแดงดำครับพี่นี่เลยพื้นใบแดงนะแล้วก็มีรอย ไม่ไหม้เหมือนข้าวเมาควันไฟครับพี่ที่ตัดกับพื้นใบตามชื่อเขาเลยครับพี่หนุมานเผาลงกาจ้าสวยๆเลยกระถางแปดนิ้ว ลูกไม้ด่างครับพี่ด่างชมพูเข้มสวยๆอันนี้เป็นลูกไม้ผ่านะครับพี่ลูกไม้ผ่าแล้วเดี๋ยวผมให้ดูกันใกล้ๆนี่จ้ะพื้นใบเขาจะออกอ่าเขียวๆแบบนี้ครับผมแล้วเขาก็จะด่างชมพูตัดมาเข้มๆแบบนี้นะครับผมนี่เลยจ้ะ ลูกไม้เป็นลูกไม้ด่างชมพูหน้าเข้มสวยๆฟอร์มสวยเลยอันนี้อยู่ในกระถาง ห้าจุดห้า นะพี่เอาไปอุ้มได้นี่เลยด่าง อ่าหวานๆต้นนี้ผมขอสามร้อยบาทแล้วกันครับพี่เป็นลูกไม้ อ่าลูกไม้ผ่าครับพี่ด่างหน้าหวานๆชมพูมีต้นเดียวเช่นกันครับผมมีต้นเดียวเช่นกันครับพี่นี่เลยฟอร์มนี้เนาะอันนี้คือผมถอยกล้องมาไกลมากนะเพราะว่าเขาต้นใหญ่ล้นมากเลยครับพี่เอาไปอุ้มลงกระถางสิบหรือสิบสองได้เลย ลูกไม้ด่างชมพูเข้มสวยหวานส่วนต้นนี้ทองสยามไซส์ใหญ่หน้าสวยๆเช่นกันครับผมทองสยามขอสามร้อยบาทครับพี่กระถาง ห้าจุดห้า นิ้วนี่หลอดใหม่มาแล้วจิมิ นี่เลยแทงจิมิมาแล้วนิดนึงครับผมอ่ะสามร้อยบาทครับผมทองสยามใหญ่กระถาง ห้าจุดห้า นี่คือล้นมากๆและด้านข้างกันนี้มู่หลานครับผมอันนี้เริ่มกัดสีสวยมาแล้วนะพี่เดี๋ยวผมยกให้ดูสักต้นแล้วกันเนาะนี่เลย น้องมีนามว่ามู่หลานกัดสีสีแบบนี้มาแล้วครับพี่ตอนโตเตรียมไว้สวยมากนะผมเดี๋ยวผมขึ้นตอนโตให้ดูแล้วกันเนาะสำหรับใครที่ไม่เคยเห็นตอนโตอ่ะหนึ่งร้อยบาทครับผมกระถาง ห้าจุดห้า ครับพี่มู่หลานมู่หลานหนึ่งร้อยบาทจ้ะนี่เลยนี่สวยๆนะ อ่ะเดี๋ยววางก่อนครับพี่มีมีอีกด้านข้างด้านข้างนี้เป็น นี่เลยละกันต้นนี้ใบใหญ่ๆเบอร์เลอร์เบอร์เลอร์เพราะว่าผ่าชิ้นใหญ่ชิ้นโตครับพี่พี่ดูหลอดใหม่อ้วนตับครับผมใบตึงๆบังเกิดเกล้าลูกของสยามนฤมิตครับพี่นี่เลยผ่าชิ้นใหญ่ใบเบอร์เลอร์ใบตึงๆนี่เลยหลอดใหม่อ้วนตุ๊บตับครับผมสามร้อยบาทกระถาง ห้าจุดห้า นิ้วครับพี่ บังเกิดเกล้าครับพี่นี่เลยสวยๆเลยเนาะกระถาง ห้าจุดห้า นิ้วผ่าชิ้นใหญ่ใบใหญ่ประมาณสักนี่เลยเอาสามนิ้วอ่ะสี่นิ้วเทียบเลยพี่เห็นนะสี่นิ้วเทียบเลยใบใหญ่จริงๆผมชอบนี่แหละความอ้วนตุ๊บตับเน้นผ่าชิ้นใหญ่ไปก่อนและต้นนี้ครับผมเกสรภูมิรินหน้าด่างสวยแจ่มนี่เลยครับพี่นี่เลยกระดูกเข้มๆ เขียวตัดด่างเหลืองทองอันนี้เป็นไม้แคะเขี้ยวนะพี่ไม้แคะเขี้ยวเกสรภูมิรินกระถาง ห้าจุดห้า นิ้วมันก็อารมณ์เดียวกับไม้หน่อนี่แหละแค่เอาต้นแม่ไปผ่าแล้วคือรื้อมาก่อนก่อนที่ต้นหน่อเขาจะโผล่แทงขึ้นมาพ้นพ้นดินอ่ะเนาะเขาก็เลยเรียกเป็นชิ้นเขี้ยวแต่จริงๆก็คือต้นไม้หน่อนี่แหละพี่อะต้นนี้แบ่งเจ็ดร้อยบาทครับพี่เกสรภูมิริน ชิ้นแคะเขี้ยวอ่าชิ้นแคะเขี้ยวหรืออีกภาษาหนึ่งก็ไม้หน่อนั่นแหละพี่แค่เขายังโผล่ไม่พ้นดินเนาะหรือต้นใหญ่มาผ่าก่อนนี่เลยต้นนี้อันนี้เอามาปลูกแยกออกมาก็โตสวยแล้วไม้แคะเขี้ยวนะพี่เนาะเจ็ดร้อยบาทเกสรภูมิรินจ้า มากันที่ด้านข้างนี้อีกสักนิดหนึ่งครับผมนิดนึงนิดนึงนิดนึง มีสวยๆสวยต้นนี้ก็สวยต้นนั้นก็สวยอ่ะ เอาขึ้นนี่ก่อนแล้วกันครับพี่เพชรแสนมณีครับผมเพชรแสนมณีหน้าสวยฉ่ำกระถาง ห้าจุดห้า นิ้วห้าร้อยห้าสิบบาทครับพี่เพชรแสนมณีตอนโตมาแบบนี้แบบนี้นี่เลยเดี๋ยวผมขึ้นให้เลือกแล้วกันต้นนี้ ต้นที่หนึ่งนะพี่เพชรแสนมณีต้นที่หนึ่งห้าร้อยห้าสิบบาทครับพี่ นี่เลยสวยรับรองไม่ผิดหวังครับพี่อ่ะเพชรแสนมณีห้าร้อยห้าสิบบาท ต้นที่สองเปิดหน้ามาชัดเจนแจ่มแจ๋วสักขนาดนี้แล้วครับพี่ห้าร้อยห้าสิบบาทต้นที่สองครับพี่เพชร แสนมณีนะครับผม และต้นนี้ไม่สวยครับพี่ไม่สวยเพราะว่าน้องหล่อน้องชื่อว่าทองหล่อครับพี่ทองหล่อทองหล่อนี่เลยกระถาง ห้าจุดห้า นิ้วนะครับทองหล่อ สวยๆต้นนี้น้องขอเจ็ดร้อยบาทครับพี่ทองหล่อทองหล่อสายนี้เลยฟอร์มนี้สวยๆหน้าสวยจำนี่เลยไม่สวยไม่สวยน้องหล่อเพราะน้องชื่อว่าทองหล่อเจ็ดร้อยบาทจ้างามๆเลยโอเคคลิปนี้ประมาณนี้นะพี่สองสามสี่บารมีบอนสนใจต้นไหนโทร add ไลน์เบอร์โทรด้านล่างนี้เลยเนาะเดี๋ยวมีออปเตอร์สาวสวยสุดน้องก้อย รับสายนะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ